สวัสดีครับ เพจ Leatherking ครับผม สวัสดีทักทายพี่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ว่างเว้นจากหน้าที่การงานเนาะ แล้วก็มา รีวิวนะครับตามสัญญาที่บอกไว้นะครับว่า คลิปต่อไปจากคลิปที่แล้วเป็นงานหนังนูบักนะครับรุ่น Chopper นะครับผมรุ่น Chopper แล้วก็คลิปนี้นะครับรุ่น Chopper เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะเป็นหนังวัวเมกานะครับตามที่ได้สัญญากันไว้นะว่าจะมาลงลึกรายละเอียด detail ต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Chopper นะครับบอกก่อนนะเป็นหนังวัวเมกาซึ่งพี่ๆหลายท่านก็สั่งไปแล้วนะครับไปได้ครอบครองกันเรียบร้อยแล้วถูกใจกันทุกคนนะครับมีความสุขมากๆเลยที่ได้ขายของดีๆให้พี่ๆกันนะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับทุกการอุดหนุนนะพี่นะกราบขอบพระคุณจากทางร้านนะครับผม Leatherking นะที่อุดหนุนกันเสมอมานะครับแล้วก็เชื่อใจมั่นใจที่เลือกร้านเรานะครับ ก็วันนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยสามสีเลยนะครับเป็นหนังวัวอเมริกานะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับอย่างที่บอกไป Chopper รุ่นนี้นะครับปี 2025 จะออกมาเป็น pattern ที่แบบมีความขนาดใหญ่นะครับดิบเถื่อนนะครับแล้วก็สีจะคุมโทนแบบเข้มๆโหดๆไว้นะครับนี่มาถึงเรื่องของรูปทรงก่อนนะครับ ก็จะ แบบเดียวกันกับตัวหนังนูบักนะครับรูปทรงก็จะประมาณนี้นะพี่นะ แบบนี้เลยครับ เป็นไซส์ใหญ่นะครับทรงเขาเรียกว่าทรงคาดเอวนะครับผมซึ่ง จะมี ภายนอกจุดสังเกตนะครับก็จะมีหมุดนะครับหมุดทองเหลืองเม็ดใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีแต่งด้านหน้ามาแบบนี้ทางโรงงานเขาจัดมาเลยเฉพาะรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็ปั๊มโลโก้ด้านหน้ามาแบบนี้นะครับชัดๆตัวนูนแบบนี้ นะครับพูดถึงตัวหนังวัวเนี่ยที่เขามีพี่ๆถามกันมาหลายคนนะครับว่าหนังวัวเมกาเนี่ยมันเป็นยังไงมันต่างกับหนังวัวทั่วไปยังไงก็ต้องบอกก่อนว่าหนังวัวเมกานะครับเกรดนี้จะเป็นเกรดที่แบบว่า full grain เลยครับเกรด A นะที่นำมาผลิตกระเป๋ารุ่น Chopper ทุกใบนะครับก็จะคัดมามันจะเป็นหนังวัวที่มีความ หนานะครับหนาแล้วก็ผิวเนี่ยผิวของเขาจะออกแบบ เขาเรียกว่าสไตล์แบบสักๆนะครับนะสักๆแบบว่าไม่ใช่ผิวเรียบเนียนเหมือนพวกหนังวัวทั่วไปนะครับก็จะตามภูมิอากาศของประเทศนั้นๆเนาะ นะครับจะมาแนวนี้ แล้วก็ความหนาความขึ้นทรงของเขานะครับจะอยู่ทรงสวยๆแบบนี้นะครับด้านหลัง ก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับคือใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับที่เห็นนี่เลย นะอันนี้เป็นสีดำนะครับ แบบนี้เลย ก็ตัวนี้คาดอกคาดเอวได้นะพี่นะแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่การใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ ซิปลื่นนะครับอย่างที่บอกไปรุ่นนี้ซิป YKK นะครับทุกตัวนะครับ YKK นะครับก็คือซิปจะนุ่มลื่นนะครับด้านในซับอย่างดีกันน้ำแบบนี้ด้วยนะครับเป็นเคลือบน้ำยากันน้ำแบบนี้มานะครับ เรียบร้อยนะครับผมทีนี้ก็จะให้ดูอันนี้เป็นของแถมจากทางร้านนะครับเป็นพวงกุญแจหนัง ทองเหลืองแบบนี้สไตล์แบบเขาเรียกว่าสไตล์แบบวินเทจหน่อยนะครับก็จะมีหลากหลายแบบนะครับแถมไปให้เนาะแล้วแต่ว่าจะเจอรุ่นไหนนะครับที่มีรุ่นไหนตอนนี้ก็ ลดหายลงไปเยอะหลายรุ่นแล้วนะครับหลายแบบแล้วนะ ก็ คร่าวๆนะครับสำหรับอันนี้จะเป็นสีดำนะพี่นะสีดำเงาที่บอกไปนะครับแบบนี้อ่ะทีนี้มาดูตัวนี้นะครับอันนี้เป็นสีช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตเนี่ยจะมีความ ผิวของเขาเนี่ยจะมีความแบบสากพอสมควรเล็กๆนะครับประมาณแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนผิวลิ้นจี่อะครับผมนะอันนี้จะไม่เงาแต่มีความมันอยู่นะครับมีความมันของเนื้อหนังอยู่นะครับ แบบนี้เลยสวยครับนะแต่งด้วยหมุดทองเหลืองเหมือนกัน นะครับทีนี้เดี๋ยวใบนี้ผมให้ดูด้านใน นะดูอย่างนิดอย่างหน่อยไปนะครับ ด้านในเปิดมานะครับผม ตัวนี้จะบอกว่าเขาซับผ้ามาอย่างหนาเลยนะครับเป็นนวมเลยนะพี่นะไม่ใช่ผ้าบางๆนะครับผ้ามาคือพับซับมาเป็นนวมทุกใบนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็น detail พิเศษของทางร้านนะครับนะ Harley Davidson รุ่นนี้นะครับจะตีป้ายสแตนเลสแบบนี้มาเลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนาะ เนี่ยครับหนังเขาจะขึ้นเขาจะเสริมนวมเข้ามานะครับทุกๆจุดให้มันดูแบบ ไม่ก้องแก๊งนะพี่นะไม่ใช่เหมือนฮาร์เลย์ก้องแก๊งทั่วไปที่ขายกันนะครับต้องบอกกันว่างานร้านเรา คัดสรรมาอย่างดีนะฮะเข็มขัดจะเย็บตะเข็บคู่นะครับ นะแล้วก็อะไหล่เป็นทองเหลืองแบบนี้นะครับตีหมุดมาแทบทุกจุดเลยนะครับที่จำเป็น นะครับผมอ่ะทีนี้ก็มาดูสีสุดท้ายครับเป็นสีน้ำตาลนะครับผม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับสีน้ำตาลเนี่ยเคยได้รับความนิยมมากนะครับ ในรุ่นเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมมากพอสมควรสีน้ำตาลนี้นะเป็นสีคลาสสิกครับประจำตระกูลของฮาร์เลย์เลยจะต้องมีอยู่แล้วเนาะ นะครับ ส่วนขนาดนะครับผมได้แจ้งไปแล้วเนาะเมื่อวานนะครับก็ที่ได้แจ้งไปกับลงคลิปไปเป็นหนังนูบักเนี่ยตัวเนี้ยปีกกระเป๋านะครับจากซ้ายมาขวาเนี่ย นะครับตัวนี้มันอยู่ที่17นิ้วนะครับปีกกระเป๋านะ17นิ้วนะครับเนี่ยพี่ให้มาเต็มๆขนาดนี้เลยอ่ะดูกันชัดๆเห็นไหมฮะ17นิ้วนะครับแบบนี้เลย ปีกกระเป๋า17นิ้วนะครับแล้วก็ซิปบนเนี่ย14นิ้วนะครับผมความสูงเนี่ยจากบนถึงล่างเนี่ย 7.5 นิ้วนะครับก็ยังเป็นหนังนวมนะครับหนังเสริมนวมด้านในนะครับหนาๆมาแบบนี้ขึ้นทรงแบบนี้ ซิปเป็นซิปทองเหลืองนะครับซิปลื่นมากนะบอกเลยว่าใช้งานดีมากนะครับดูแลรักษาง่าย อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับพี่ๆนะครับที่กำลังดูอยู่นะ ยังตัดสินใจอยู่จะบอกว่าตอนนี้ใกล้หมดเกือบทุกสีแล้วนะครับนะเกือบทุกสีแล้วก็คือถ้าล็อตนี้หมดเนี่ยผมไม่รู้ว่าล็อตหน้ามาจะมีสีตามที่ถูกใจหรือเปล่าเพราะว่าหนังแต่ละรุ่นเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยที่โรงงานเขาแจ้งว่าหนังแต่ละรุ่นที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่สามารถจะสั่งได้ว่าต้องเป็นสีต้องเป็นหนังเกรดนั้นเกรดนี้สีนั้นสีนี้คือถ้ามีเขาก็เอามาเป็นเกรดพรีเมียมเอามาแต่ถ้าไม่มีก็ต้องรอไปก่อนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นสีเดิมด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลด้วยเนาะสีแต่ละรุ่นนะครับก็วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวจะเยอะเยินเยอะไปนะครับก็จะมีทั้งหมด3สีนะครับดำช็อกโกแลตแล้วก็น้ำตาลฝากพี่ๆด้วยนะครับราคาอยู่ใบละ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทพร้อมกล่อง box set แบบนี้เลย นะครับเหมือนเดิมนะครับด้านในห่อแบบพรีเมียมเลยของขวัญของรุ่นนี้นะครับอันนี้ทางร้านแถมให้ฟรีๆไปไม่ได้บวกเพิ่มนะครับเป็นพวงกุญแจก็จะมีรูปแบบต่างๆไปครับพี่นะเอาไปทำเป็นพวงกุญแจรถพวงกุญแจบ้านได้นะครับนี่อันนี้จะเป็นแบบนี้ นะครับก็จะแต่งหนังแล้วก็แต่งทองเหลืองแบบนี้นะครับถอดได้นะ แล้วแต่ความชอบตรงนี้พี่สามารถเอาไปเกี่ยวกับพวกพวงกุญแจบ้านพวงกุญแจรถได้นะเวลาพี่คาดเอวนะครับนะคาดเอวคาดอกเอาไปเกี่ยวได้เลย เนาะ สำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะพี่นะใครชอบนะครับทักทายมาได้นะครับบอกผมได้เลยนะต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับตัวกระเป๋าได้เลยนะครับเกี่ยวกับการขนส่งเกี่ยวกับตัวกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะยินดีให้คำตอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่สวัสดีครับ เย้